สวัสดีครับผม วันนี้จะมาทำอาหาร ทานครับผม เป็นมื้อเย็นครับ ก็ ปกติช่องผมมันชื่อช่องมันก็บอกอยู่แล้วครับว่าเทอรัวหรือ ทำหาครับ หาทำอะไรพวกเนี้ยมั่วๆไปครับ แต่ถามว่าเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูอะไรครับ ก็เป็นหัวปลีกับหมูนะครับ นี่ก็เป็นหมูนะครับ นี่ก็เป็น เครื่องแกงครับผมก็ ข่าตะไคร้ พริกครับผม ใบมะกรูด แล้วก็หัวปลีที่สับแล้วครับ ครับ เรามาเริ่มทำอาหารกันเลยครับผม น้ำเดือดแล้วนะครับ เริ่มใส่ตะไคร้ มะกรูด รอให้น้ำเดือดอีกสักพักครับผมแล้วค่อยใส่หมูลงไปครับ ใส่หมูลงไปครับ สูตรนี้ คิดค้นเองนะครับผม ก็ ทำหาเอาครับ ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไรครับ บางทีก็อยู่ตัวคนเดียวก็ ทำแบบนี้กินเอาง่ายๆครับ รอให้น้ำเดือดอีก สักพักครับผม ตักส่วนที่เป็นฟองออกครับ ฟองไม่ค่อยเยอะนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็ใส่ หัวปลีลงไป ค่อยๆใส่นะครับ เพราะน้ำร้อนเนี่ยมีสิทธิ์กระเด็นใส่เราได้ครับ สูตรนี้ไม่ห่วงนะครับผมสามารถเอาไปทำตามได้นะครับ หัวปลีนี่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับผม มีต้นกล้วยอยู่ในสวนนี่ก็ออกลูกมา เราก็ตัด ตรงหัวปลีออกมาก็มาทำอาหารเองครับ รอน้ำเดือดนะครับผม กับน้ำเดือดแล้วครับแล้วก็เราก็ใส่ รสดีลงไปนะครับ ให้มันข้นๆหน่อยครับ ก็ตามที่เราชอบเลยครับ แล้วก็ตามด้วยผงนัวครับผมผงนัวนี่ก็เมื่อกี้เราก็ใส่รสดีไปแล้วครับ ก็ใส่ตามที่เราชอบเลยครับผมก็ พอประมาณครับ ทิ้งไว้สักพักครับผม หมูนี่ก็สุกแล้วนะครับ นะครับ แกงหมูใส่หัวปลีนะครับผม เราก็ใส่ลูกโดดลงไปด้วยนะครับผม เพราะว่าบางครั้งเราก็ชอบเผ็ดครับ ครับ ก็ปรุงทุกอย่างอะไรทุกอย่างเสร็จสรรพแล้วนะครับผมนี่ก็ ลองชิมดูครับผม ครับ เติมน้ำปลานิดหน่อยก็โอเคเลยครับผม น้ำปลาก็ตามที่เราชอบเลยครับ ส่วนบางคนเขาก็ใช้เกลือนะครับ นี่ครับ เสร็จเลยครับ เรียบร้อยครับผม ครับเสร็จแล้วก็ มาวางบนโต๊ะครับผม รอทานอย่างเดียวครับ ทานไปด้วยก็ ดูหนังไปด้วยนะครับผม ครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ